ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุย เรื่องรถฮอนด้านะครับ เครื่องพังเกียร์พังสารพัดประโยชน์ ที่จะมาเสนอวันนี้นะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับ เป็นความรู้ที่สำคัญมากสำหรับท่านที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์ บางคนอาจจะเจ็บตัวเสียเงินเสียทอง มาเยอะ ก็ ไม่มีใครบอกหรอกครับ มันเป็น เรื่องสำคัญมากเลยของเครื่องยนต์ตระกูลนี้ครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ รุ่นนี้นะครับ ตัว Honda City Jazz นะครับ เครื่องรุ่นนี้เป็นรถตลาดครับ ใช้กันเยอะ เป็นระบบ เครื่องยนต์ ถ้าเป็นออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นี่โห เปลี่ยนกันว่าเล่นนะครับ บางคนเนี่ยใช้มาเป็นปี 2 ปี หรือใช้มาเป็นแสนกิโล ก็ ตำหนิไปว่าเครื่องพังบ้าง เกียร์พัง ส่วนมากจะบอกว่าเกียร์พังนะครับ เกียร์พัง เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเกียร์ญี่ปุ่น ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นรถตลาดรุ่นใหม่ๆก็ ออกมาเยอะนะครับ อัปเดตอัปเกรดไปเรื่อยนะครับ จากรุ่นแรกๆจะเป็นรุ่น 8 หัวเทียน 8 คอย IDSI รุ่นหลังๆก็จะเหลือเป็น 4 หัวเทียน 4 คอยประมาณนี้ครับ เป็น iVTEC อะไรขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีรุ่นใหม่อัปเกรดมาเรื่อยๆครับ แต่ถามว่า มันก็ยังเป็นรถตลาดอยู่ครับ ใช้กันเยอะครับ พวก Honda Jazz City หรือตระกูล Honda ต่างๆครับ เรามาคุยเรื่องระบบ วงจรนะครับ วงจรพวกระบบไฟนะครับ ถามว่ามันสำคัญยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ สมมุติว่าเป็นรถออโต้นะ ส่วนมากจะเป็นออโต้เนาะ ท้องตลาด คนใช้งานกันเยอะ ก็เห็นแล้วก็เราก็ไม่อยากจะบอกหรอกนะ <laughs> แต่มันก็อย่างว่านะรถมันใช้ รถมันนานแล้วเราก็อยากจะแชร์ ความรู้ประสบการณ์ว่า บางท่านก็ใช้รถเป็นอย่างเดียวแบบไม่มีความรู้เรื่องรถ พอรถเสียนิดหน่อย อาการออกนิดหน่อยก็ไม่ได้โจมตีอู่ช่างเลยนะครับ ก็มันเป็น วิชาชีพเขาเราบางทีเราเอามาเสนอข่าวเสนอคลิปอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ บอกไว้ก่อนนะครับ เราไม่ได้มาโจมตีเลยนะครับ ก็เป็นความรู้นะครับ ช่วยเหลือกันสำหรับสมาชิกท่านใดที่ใช้รถใช้ อะไรอย่างเงี้ย อันไหนพอเราบอกได้ ก็บอกนะครับ พอดีมี แฟนเพจหรือสมาชิกช่อง YouTube เพจเขาทักมาเขาถามมา เห็นเราทำรถรุ่นนี้อยู่เขาถามเราก็ ก็จำเป็นต้องบอกครับถ้าเขาถามมาเราก็บอกครับถ้าเราจะไปกักไปอะไรก็ไม่อยากจะนั่นเนาะเขาบอกถามว่าลดอาการนี้ยังไงบางทีเขาอาจจะเป็นที่ว่าเครื่องมัน สั่นมันกระตุกเกียร์เข้าไม่ได้ เขาบอกว่าไปที่อู่เขาบอกว่า ต้องยกเครื่องใหม่เปลี่ยนเกียร์ใหม่ ถามว่าเราก็สงสารเขาเนาะบางทีมันต้องใช้เงินจำนวนเยอะอย่าง บางทีเศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องไปยกเครื่องทิ้งเอาเครื่องเก่าไปเทิร์นอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเราจะบอกปัญหาได้ไหมเราก็บอกได้นะครับ แต่ บางทีเขามาถามไม่บ่อย มันจำเป็นต้องลงคลิปก็ต้องลงให้ไปดูเลยครับเพราะว่าท่านใดอยากรู้ก็ไปดูที่คลิปแล้วกันจะได้ไม่ถามบ่อยว่า มันต้องแก้ไขยังไง เดี๋ยวเอาปัญหาโลกแตกแล้วกันครับไอ้ตระกูล Honda พวก ฮอนด้าแจ๊ส ซิตี้อะไรที่แบบชอบบอกว่าเกียร์พังเกียร์พังเข้าเกียร์ถอยแล้วกระตุกกระชากตุ๊บตุ๊บ บางทีเข้าเกียร์แล้วแบบเหมือนแบบ สั่นกระตุกดับ บางคนก็อ้างไปมันก็มีหลาย ช่างครับบางคนก็บอกคอยบ้างหัวเทียนบ้างบางคนเช็คทุกจุดนะครับทั้งคอยก็เปลี่ยนไปแล้วหัวเทียนก็เปลี่ยนไปแล้ว ก็ยังเข้าเกียร์ถอย ก็ยังกระตุกกระตักช่างก็บอกว่าเปลี่ยนเกียร์อย่างเดียวบางทีเปลี่ยนแล้วมันไม่หายนะมันเป็นแค่ จุดเดียวนะครับ <laughs> บางทีมันแค่จุดเดียวแค่จุดเล็กๆเองนะครับอย่ามองข้ามนะครับ เพราะว่า แต่ละคนแต่ละประสบการณ์แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ช่างแต่ละอู่แต่ละนั่นก็บางทีเขาอยากให้จบมันก็ยกเครื่องใหม่มันก็มาเซตใหม่มันก็แน่นอนก็มันก็สมบูรณ์อยู่แล้วล่ะ แต่บางอย่างเครื่องบาง อะไรของท่านบางตัวมันเสียแค่จุดเดียวก็มีครับเราก็ไม่อยากจะว่าอะไรนะก็โอเค มันก็มีหลายอย่างส่วนประกอบของเครื่องของเกียร์เครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์ก็เกียร์ก็อาจจะทำให้กระตุกกระตาก อาจจะคิดว่าเกียร์เสียก็ได้ มีหลายอย่างทั้ง ช่วงระหว่างอะไรเกียร์ออโต้ก็เป็นพวกไฟวิวพวกอะไรมันสึกหรอก็ทำให้เกียร์ กระชากกระตุกกระตักได้เราก็เปลี่ยนจุดนั้นไปก่อนแต่ถ้าเรามีงบก็เปลี่ยนใหม่ก็ไม่ว่ากันเดี๋ยวมาดู อีกตัวหนึ่งครับที่คนมองข้ามครับว่า <laughs> รถของท่านทำไมเข้าเกียร์แล้วมันกระตุกกระตัก บางคนคิดว่าเกียร์เสียเดียวมันไม่บางทีมันไม่ใช่ที่เกียร์เสียนะครับเป็นที่ระบบเครื่องยนต์เรานี่แหละ ก็อย่างที่หลายๆท่านคอมเมนต์อาจจะเป็นที่คอยเป็นหัวเทียนก็เช็คไปครับมันเป็นจุดเบื้องต้นง่ายเองแค่พื้นฐาน ถ้าจุดนั้นมันไม่หายพวกระบบน้ำมันพวกอะไรเงี้ยปั๊มติ๊กปั๊มตึ๊บมันไม่มีแรงดันไม่มีอะไรหัวชุมหัวฉีดผ่านไปแล้วมันยังไม่หายอีกก็คิดว่าเป็นเกียร์อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมา บอกสมาชิก ที่ติดตามช่องผมอยู่แล้วกันว่า มันเป็นแค่จุดเดียวครับถ้าท่านไม่หายก็ลอง เปลี่ยนเครื่องใหม่ไป แต่ถ้ามันหายก็โชคดีไปครับแต่ผม จะบอกให้ว่า เซ็นเซอร์ตัวนี้สำคัญครับ เซ็นเซอร์ปีกผีเสื้อครับเซ็นเซอร์อะไร เดี๋ยวจะให้ดูครับเซ็นเซอร์อะไร TPS เหรอ เซนเซอร์ปีกผีเสื้อเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้เป็นของ Honda นะ เป็นของ Honda รุ่นแรกครับ IDI เป็นพวกตระกูล Honda City Jazz นะครับ เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้คันนี้ รุ่นนี้ยังเป็นสายสลิงอยู่นะครับ สังเกตดีๆนะครับปีกผีเสื้อรุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับรอบเบานะ รอบเครื่อง พวกสายสลิงนี่มันปรับได้2จุดนะครับปึ๊บตัวนี้เราโยกไปโยกมารอบเครื่องก็จะ ปรับรอบสูงได้ แล้วก็ถ้ามันไม่พอมันไม่อะไรเรามาปรับ ตรงหัวน็อตตรงนี้ได้ครับจะมีน็อตยันตีนยันยันตรงนี้หน่อยถ้าเราดันน็อตเข้าไปลึกๆ ปีกผีเสื้อมันก็จะเปิดเยอะนะครับรอบเครื่องก็จะสูงเราปรับได้2จุดนะครับรอบเครื่องเบาของปีกผีเสื้อรุ่น Honda ตัวนี้ครับ เราสังเกตดีๆครับมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตัวนี้ครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ ตัวนี้ บางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นเซ็นเซอร์อะไร ก็มีผลนะครับมันปรับรอบได้เหมือนกันแต่ส่วนมากเขาจะปรับรอบเบาตัวนี้แต่ตัวนี้ ก็ปรับได้มันเห็นไหมมันมีน็อตขัดแล้วก็โยกไปโยกมาตัวนี้เป็นวงจรไฟฟ้าที่แบบสำคัญนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกครับเซ็นเซอร์ปีกผีเสื้อของ Honda หรือ ปีกผีเสื้อTPS อะไรก็ได้ว่าไปนะครับตัวนี้เสียจะเกิดอะไรขึ้นครับ ตัวนี้ เสียนี่แปลกนะครับเวลาสตาร์ทรถนี่ เบิ้ลเครื่องอะไรก็เครื่องนิ่งปกติครับ ไม่มีรอบตกไม่มีอะไรก็เหมือนเครื่องสมบูรณ์ครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้แต่พอเวลาเข้าเกียร์นะ เข้าเกียร์เกียร์ไม่ไปนะครับเกียร์เหมือนเกียร์เสียเลยครับ บางทีเข้าเกียร์ถอยดังแก๊กแก๊กแก๊กเหมือนอะไรจะพังครับเหมือนเหล็ก เหมือนเกียร์จะพังอ่ะ บางทีไม่ทีเกียร์ล็อกเกียร์อะไรอีกต่างหากครับ เนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำให้เป็นระบบของเกียร์นะครับเกียร์ออโต้เกียร์ล็อกเกียร์ดัง เข้าเกียร์ เกียร์ D เกียร์ R เกียร์อะไรทุกอย่างครับแต่ถ้า เข้าเกียร์ N เหมือนเกียร์ว่างเครื่องยนต์นิ่งปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรก็เหยียบรอบเครื่องขึ้น เครื่องสมบูรณ์ทำงานครบทุกสูบครับแต่พอเข้าเกียร์นี่เอาละบางที หนักๆหน่อยเกียร์ตัวนี้ล็อกนะครับเกียร์ล็อกเข้าเกียร์ไม่ได้ครับ ดึงเข้าเกียร์ไม่ไปได้แต่ N บางทีไปฝืนงัดจนเกียร์หักนะครับ <laughs> ไม่ใช่หักหรอกไอ้ตรงคันโยกอะ สลักสลึกไปนะครับอย่าไปฝืนครับตัวนี้เสียนะครับเซนเซอร์ตัวนี้เซนเซอร์ ปีกผีเสื้อตัวนี้ เซนเซอร์อะไร TPS อะไรก็ว่าไป ตัวนี้ลองเปลี่ยนตัวนี้นะครับ อย่ามองข้ามนะครับตัวนี้คิดว่าเกียร์พังไม่ใช่นะครับตัวนี้ เปลี่ยนตัวนี้ไป วงจรไฟฟ้าตัวนี้ มีผลกับเกียร์ครับพอเปลี่ยนตัวนี้ไปรับรอง เกียร์ของท่านก็ เข้าได้ปกติไม่มีขัดข้องไม่มีล็อกไม่มีอะไร ก็มีปัญหาเยอะนะบางคนเกียร์ล็อก ก็ให้ เช็คเซ็นเซอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นคลิปดีๆนะครับ ก็ยากนะที่ช่างเขาจะมาบอกแบบนี้นะเพราะว่ามันเส้นผมบังภูเขาบางทีจุดนี้จุดเดียวไม่มีใครบอกหรอกครับแต่เราก็ เห็นสมาชิกเขาถามเราก็ต้องจำเป็นต้องบอกครับว่าตัวนี้ ถามว่ายกเครื่องใหม่ เปลี่ยนเครื่องใหม่มันหายสิครับเพราะว่า เครื่องญี่ปุ่นยกใหม่มันมาพร้อมเซ็ตของมันเลยปีกผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณไปยกใหม่แล้วมาใช้ชุดไอ้ปีกผีเสื้อชุดเดิมลองเอาไปใส่ดูครับ อาการเหมือนเดิมเลยครับเข้าเกียร์ไม่ได้เกียร์ล็อกเกียร์อะไร แต่ท่านลองเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เอาไปสลับคันไหนก็ได้ของที่รุ่นเดียวกันไปสลับกันดูว่า รถของเรามันเกียร์พังนะเว้ยเข้าไม่ได้เนี่ยเข้าเกียร์แล้วเกียร์ดังกระตุกกระตักเกี้ยว ดังเหมือนจะพัง เดี๋ยวเราต้องหาเงินไปเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้ครับลองเอารถคันที่แบบขับดีๆสลับอะไหล่กันดูว่าจุดไหนมันเสีย ลองเปลี่ยนปีกเสื้อกันดูหน่อยเปลี่ยนเอ้าทำไมมันหายอ่ะเอ้าจะไปรู้ไหมเอารถคันนี้ไปใส่คันนู้นเป็นเอา ก็ไปซื้อชุดนี้มาเปลี่ยนก็ได้เนี่ยชุดปีกผีเสื้อแต่ที่จริงมันเซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็ โอเคนะครับเราก็ช่วยเหลือกันอันไหนที่เรา พอบอกได้ก็บอกถ้ามีคนถามเราก็บอกแต่ถ้าบางทีเราอาจจะลงไม่ครบหรอก ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้นะครับคลิปดีๆมากเลย ท่านจะประหยัดเงินได้เยอะมากเลย ไม่ต้องไปวางเครื่องใหม่ยกเครื่องใหม่บางทีจุดเล็กๆไม่กี่บาทไม่กี่ร้อย รถท่านสมบูรณ์ขับนิ่ง โอเคครับขอบคุณครับ